วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโลหะนอกกลุ่มเหล็กนะคะ โลหะนอกกลุ่มเหล็กก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือโลหะหนัก กับโลหะเบา โลหะหนักก็จะมีทองแดง ตะกั่วสังกะสี พวง โลหะเบาก็จะมีเบริลเลียม โรเดียม แคลเซียม แล้วก็ลิเธียม ค่ะ โลหะนอกกลุ่มเหล็ก จะมีอลูมิเนียม แมกนีเซียม แล้วก็ทองแดงนะคะ ซึ่งสามอย่างนี้ก็จะแบ่งออกเป็นบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ อลูมิเนียมบริสุทธิ์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่เกรดเกรดที่หนึ่งค่ะ ก็คือมีอลูมิเนียม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้านทานการกัดกร่อน ช่วยใช้ทำพวกอุปกรณ์ไฟฉายค่ะ เกรดที่สองก็มีอลูมิเนียม เก้าสิบเก้าจุดแปด แปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีความเหนียวสูง ใช้ในอุตสาหกรรมเคมีทำท่อแป๊บค่ะ เกรดที่สามก็คือ มีอลูมิเนียม เก้าสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต้านทานการกัดกร่อนได้ดีมาก ใช้ทำอุปกรณ์ไฟฟ้า เกรดสุดท้ายก็คือมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ทำพวกภาชนะใส่อาหาร พวกท่อที่มีความเหนียวสูง ต่อมาทองแดงนะคะ อันนี้เป็นทองแดงบริสุทธิ์นะคะ จะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือทองแดงบริสุทธิ์ จ้ะ แล้วก็สองแร่ซัลไฟด์สามแร่ออกไซด์ ทองแดงนะคะ เกิดขึ้นตามธรรมชาติในรูปของทองแดงบริสุทธิ์หรือสินแร่ คุณสมบัติก็คือนำความร้อน นำไฟฟ้า ต้านทานการกัดกร่อน ใช้ทำอุปกรณ์เครื่องถ่ายเทความร้อน สุดท้ายนะคะ แมกนีเซียมค่ะ แมกนีเซียมที่เป็นอลลอยหรือว่าไม่บริสุทธิ์นะคะ จะมีคุณสมบัติก็คือมีความหนาแน่นต่ำ มีจุดหลอมเหลวต่ำ ติดไฟง่าย ไม่ทนทานการกัดกร่อนในสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำทะเล แต่ทนทานการกัดกร่อนหรือออกซิเดชันในบรรยากาศปกติ มักขึ้นรูปด้วยการหลอมหลอมขึ้นเป็นชิ้นงาน ใช้ทำส่วนประกอบของเครื่องบิน เลื่อยโซ่ตัวหนีบ อุปกรณ์ไฟฟ้ากำลัง ใช้ในรถยนต์และอุปกรณ์สื่อสารค่ะ